สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูศิรินันท์ นิยันตัง ครูสาวนะคะ ประจำห้องอัจฉริยะค่ะ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ สัปดาห์ที่ สิบเก้า หน่วยการเรียนรู้เรื่องบ้านเราและเพื่อนบ้านอาเซียน เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆ บ้านเราและเพื่อนบ้านอาเซียนนะคะ เป็นประเทศที่อยู่ใกล้กัน มีวัฒนธรรมและการดำรงชีวิตคล้ายๆกันค่ะ ซึ่งในแต่ละประเทศจะมีอาชีพและฤดูกาลที่ไม่แตกต่างกันมาก มีการทำธุรกิจและการลงทุนต่างๆด้วยกันนะคะ และยังมีสถานที่ท่องเที่ยว และสถานที่ที่สำคัญเป็นเอกลักษณ์ของประเทศนั้นๆด้วย ดังนั้นบ้านเราและเพื่อนบ้านอาเซียน จึงมีความใกล้ชิดและเป็นมิตรที่ดีต่อกันค่ะเด็กๆ เด็กๆไปเรียนรู้เมืองหลวงของประเทศสมาชิกของแต่ละประเทศนะคะ ไปพร้อมกับเสียงเพลงเลยค่ะ ไปเลยค่ะเด็กๆ
เมืองหลวง เมืองหลวงอาเซียน เรามาขีดเขียน บันทึกหัวใจ กรุงเทพ กรุงเทพเมืองไทย กรุงเทพ กรุงเทพเมืองไทย เวียดนามนั้นไง ก็คือฮานอย เวียดนามนั้นไง ก็คือฮานอย พม่าพม่าเนปิดอ พม่าพม่าเนปิดอ ลาวนั่นนอ ก็คือเวียงจันทน์ บูในบรรดาเสรีเบกาวัน บูในบรรดาเสรีเบกาวัน ฟิลิปปินส์นั้นคือมานิลา ฟิลิปปินส์นั้นคือมานิลา จาการ์ตา จาการ์ตา อินโดนีเซีย จาการ์ตา จาการ์ตา อินโดนีเซีย มาเลเซีย กัวลาลัมเปอร์ พนมเปญกัมพูชานะเธอ พนมเปญกัมพูชานะเธอ หนึ่งเดียวเออสิงคโปร์คือสิงคโปร์ หนึ่งเดียวเออสิงคโปร์คือสิงคโปร์
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เมืองหลวงจากเสียงเพลงไปแล้วนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศอาเซียนนะคะ หนึ่งหมู่เกาะพีพีอยู่ในประเทศไทยนะคะ สอง Universal Studio ค่ะ อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ สาม ตึกแฝดเปโตรนัสนะคะ อยู่ที่ประเทศมาเลเซีย สี่ มหาเจดีย์ชเวดากองค่ะ อยู่ที่ประเทศพม่านะคะ ห้า ฮอยอันค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้อยู่ที่ประเทศเวียดนาม หก ประตูชัยนะคะ อยู่ที่ประเทศลาว สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งก็คือเกาะกีรีค่ะ อยู่ที่ประเทศอินโดนีเซีย แปด ป้อมปราการอินทรามูรอสนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ เก้า นครวัดนะคะ อยู่ที่ประเทศกัมพูชา ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของอาเซียนเช่นกันค่ะ สิบ มัสยิดโอมานอาลีไซฟุดดินค่ะ อยู่ที่ประเทศบรูไนนะคะ เด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันค่ะ ภูมิอากาศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือสิบประเทศอาเซียนนั่นเองนะคะ จะมีสภาพภูมิอากาศแบบร้อนชื้นนะคะ พืชพันธุ์ธรรมชาติจะเป็นป่าฝนเขตร้อนนะคะ ก็จะใหญ่เป็นอันดับสองของโลกนะคะ ก็จะมีป่าดงดิบ ป่าเบญจพรรณนะคะ ป่าสน ป่าหาดทรายชายทะเลค่ะ แล้วก็จะมีนาข้าวบันไดนะคะ พืชเศรษฐกิจก็จะมีข้าวนะคะ ไร่ข้าวโพด มันสำปะหลังนะคะ ไร่สับปะรด ยางพารา ปาล์มน้ำมันนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ และสินค้าส่งออกสิบประเทศอาเซียน อย่างเช่นไทยนะคะ ไทยก็จะมีข้าว ข้าวโพด มันสำปะหลังนะคะ กัมพูชาก็จะมีเสื้อผ้า สิ่งทอ รองเท้า ไม้แปรรูปนะคะ ค่ะ แล้วก็อย่างลาวนะคะ ลาวก็จะมีไม้ซุง ไม้แปรรูป สินแร่ ถ่านหิน ค่ะ เด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับ แปด อาชีพนะคะ ที่สามารถทำงานได้อย่างเสรีใน สิบ ประเทศอาเซียนค่ะ หนึ่ง อาชีพวิศวกร สอง อาชีพนางพยาบาลค่ะ สาม อาชีพนักบัญชี สี่ อาชีพทันตแพทย์ ห้า อาชีพสถาปนิก หก อาชีพการสำรวจ เจ็ด อาชีพแพทย์ค่ะ แปด อาชีพการบริการค่ะ เด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินะคะ ภัยธรรมชาติที่เกิดกับประเทศอาเซียนของเรานะคะ ก็จะมีสาเหตุหลักๆสองประการก็คือ เกิดจากการกระทำของมนุษย์ แล้วก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของโลกค่ะ ภัยที่เกิดในอาเซียนก็มีหลายรูปแบบค่ะ อย่างเช่นแผ่นดินไหว น้ำท่วม สึนามิ ซึ่งเป็นภัยธรรมชาติทั้งหลายล้วนส่งผลเสียต่อประเทศอาเซียนเป็นอย่างมากนะคะ แผ่นดินไหวเกิดจากการสั่นสะเทือนของพื้นดินนะคะเด็กๆ อันเนื่องมาจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก และปล่อยพลังงานออกมาเพื่อปรับสมดุลของโลก ประเทศอาเซียนก็เคยเกิดแผ่นดินไหวหลายครั้งนะคะ อย่างเช่นประเทศอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์นะคะ ก็ได้รับผลในการเกิดแผ่นดินไหวค่ะ ภูเขาไฟระเบิดนะคะ ก็จะมีสาเหตุการเกิดคล้ายกับการเกิดแผ่นดินไหวเช่นกันค่ะ ก็คือการที่โลกพยายามปลดปล่อยพลังงานออกมาสู่ภายนอกนะคะ ประเทศที่มักเกิดภูเขาไฟระเบิดอย่างต่อเนื่องก็คือประเทศอินโดนีเซียนะคะ เนื่องจากลักษณะเป็นหมู่เกาะมากกว่า หมื่นแปดพัน เกาะค่ะ แล้วก็มีภูเขาสูงหลายแห่ง วาตภัยนะคะก็คือภัยธรรมชาติที่เกิดจากพายุลมแรง จนทำให้เกิดความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือน สาเหตุปรากฏการณ์ตามธรรมชาติได้แก่ พายุหมุนเขตร้อน พายุดีเปรสชันนะคะ และพายุฤดูร้อนนะคะ ส่วนมากเกิดช่วงเดือนมีนาคม ถึงเดือนเมษายนนะคะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนอง และมีพายุลมแรง ก่อให้เกิดความเสียหายค่ะ อุทกภัยนะคะ ก็คือชาวไทยที่คุ้นหูกันดีก็คือภัยน้ำท่วมค่ะ สาเหตุมาจากสภาพท้องที่ และสาเหตุมาจากความผิดปกติของธรรมชาตินะคะ เด็กๆทำให้เกิดฝนตกหนักเป็นเวลานานนะคะ บางครั้งก็จะทำให้น้ำป่าไหลหลากนะคะ และฉับพลัน สร้างผลกระทบต่อพื้นที่ทางการเกษตรนะคะทำให้บ้านเรือนเสียหายนะคะ เช่นเหตุการณ์ทุกขภัยในประเทศไทย หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบ้านเราและเพื่อนบ้านอาเซียนไปแล้ว เด็กๆตั้งใจทำใบงานนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ